สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้อง ช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้ก็อัปเดตณวันที่ สิบสองพี่น้องวันมาฆบูชาพี่น้องเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องก็ ติดตามดอกลิ้นจี่ก็พี่น้องตอนนี้ก็เฮาตอนนี้เฮาขาดบ่ได้พี่น้องต้องหมั่นดูแลพี่น้องเพราะลิ้นจี่ตัวนี้เป็นช่วงปลายของการดอกบานพี่น้อง ก็อีกประมาณไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์พี่น้องประมาณสี่ห้ามื้อเขาก็สิบานแล้วเบิดพี่น้องนี่ครับ ปีนี้เป็นปีดีอากาศดีพี่น้องดอกสมบูรณ์เพศ มีความสมบูรณ์พี่น้อง ดอกสมบูรณ์เพศหมายความว่าอะไรพี่น้องมีดอกตัวผู้ดอกตัวเมียอยู่ในช่อเดียวกัน ก็ต้นลิ้นจี่สีออกดอกดกพี่น้องพี่นะ เพราะอากาศยังหนาวเย็นสม่ำเสมออยู่พี่น้องเพราะตอนเช้าก็หนาวเพราะว่าพิกัดอยู่สารคามก็อากาศดีพี่น้องตอนนี้ดอก ดอกบานแล้วพี่น้องบานใกล้เต็มร้อยแล้วพี่น้องดอกสมบูรณ์เพศนี่ครับดอกบางข้างก็นี่ครับดอกนี้ก็เริ่มติดหน่วยแล้วพี่น้องนี่ก็เรียกว่า เริ่มติดหน่วยแล้วก็ จากนี้การดูแลแบบไรพี่น้องเอาพาเบิ่งต้นนี้ต้นน้อยๆก็เป็นดอกพี่น้องนี่ครับ ต้นน้อยๆปลูกไม่ได้สี่ห้าเดือนได้พี่น้องนี่แต่ว่าเขาใส่กิ่งไงพี่น้องนี่ครับ นี่ครับปลูกแซมเข้ามา นี่ครับให้น้ำปั๊บก็ออกดอกพี่น้อง นี่ครับพอปีนี้ก็อากาศหนาวเย็นการสะสมอาหารก็ดีพี่น้องนี่ครับปลูกไม่ได้สี่ห้าเดือนก็ออกดอกพี่น้อง พามาเบิ่งต่อพี่น้องนี่ครับ ออกดอกเตรียมต้นเลยสวยงามพี่น้องโอ้ปีนี้ เป็นกีสวยงามพี่น้องต้นสิบห้าปีเลยพี่น้องแต่งกิ่งเปิดช่องกลางให้พุ่มช่องกลางพุ่มให้บ่เบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่ง นี่ครับ เทคนิคง่ายๆพี่น้องนี่ครับเขาสิดอกดกพี่น้องกลาง ช่วงกลางก็ตัดตัดออกพี่น้องนี่ครับตัดออก ต้นนี้คืออะไร นี่ครับ เขาสิดอกดกเพราะว่าเขาจะรับแสงช่วงกลางพี่น้องนี่ครับเทคนิคง่ายๆคือเปิด ช่วงกลางออกให้รับแสงพี่น้องดอกเขาจะดกสม่ำเสมอพี่น้องนี่ครับเทคนิค ว่าการดูแลดูแลแบบใดพี่น้องจากนี้ไป ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องน้ำก็ ให้สม่ำเสมอ สามมื้อให้สี่มื้อให้พี่น้อง เพราะไงดินต้องมีความชุ่มชื้นพี่น้องดินให้เกิดมีความชุ่มชื้นเพราะว่าช่วงนี้เขาจะขาดน้ำบ่ได้พี่น้องเพราะเขาต้องการน้ำหลาย พอต้องการน้ำมาเลี้ยงนี่ครับเริ่มติดหน่วยแล้วครับพี่น้องนี่ครับนี่นี่ เริ่มติดหน่วยแล้วพี่น้อง นี่ครับเริ่มติดหน่วยน้อยแล้วนี่ก็ นับจากนี้ไปหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มให้ปุ๋ยแล้วพี่น้อง ให้ปุ๋ยช่วงแรกๆก็ให้ปุ๋ย ขี้ไก่ก็ก็ได้พี่น้องปุ๋ยเคมีบ่ต้องก็ได้พี่น้องให้ปุ๋ยขี้ไก่ ให้ปุ๋ยขี้ไก่แกบดีที่สุดเพราะว่าในปุ๋ยขี้ไก่แกบมีสารอาหารครบถ้วน นี่ครับ ดอกบานทั้งตัวผู้ตัวเมียบานคะกันเต็มโอ้พี่ดีพี่น้องสวยงาม นี่ครับ ตามมาบ่รุ่นสองพี่น้อง รุ่นสองก็ตามมาอีกพี่น้องรุ่นสองกำลังบาน รุ่นสอง ดอกดอกตัวผู้บานแล้วพี่น้องนี่ ดอกตัวผู้บานแล้วโรยแล้วก็จะเป็นดอกสมบูรณ์เพศพี่น้องนี่ครับดอกสมบูรณ์เพศกำลังจะขึ้นพี่น้องนี่ นี่ครับดอกสมบูรณ์เพศจะขึ้นนี่ครับ ยาฆ่าแมลงที่พี่น้องถามมาว่าเกษตรหมูยาฆ่าแมลงยี่ยี่ห้อหยังแมลงปีกแข็งช่วงนี้เป็นแมลงปีกแข็งนะพี่น้องก็เรียกว่าต้นฝนนี่ช่วงสำคัญขาดบ่ได้ก็คือ ซื้อการค้าซื้อว่าบล็อกทินนะพี่น้องเด้อ บล็อกทิน ชื่อสามัญซัลเฟอร์เมทินสามสิบห้าพี่น้องชื่อสามัญก็ได้เริ่มซื้อเตรียมไว้พี่น้องเพราะว่า ยาตัวนี้ฆ่าแมลงปีกแข็งพร้อมฆ่าหนอนพร้อมพี่น้องเพราะเป็นยาเกษตรหมูใส่มาแล้วเป็นหลายปีแล้วพี่น้อง พอลองมาแล้วว่ามีตัวนี้ดีที่สุดพี่น้องเป็นยาแถบเหลืองก็เป็นยาบ่บ่บ่แม่นบ่แม่นยานอกพี่น้อง ยาป้องกันแต่ว่ากินแล้วแมลงสิตายพี่น้อง ครับเบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งต้นนี้ต้นใหญ่พี่น้องนี่ ต้นนี้ก็สวยงามพี่น้องต้นนี้ ต้นนี้สิบห้าปี ปีนี้จะเอาสองร้อยโลเลยครับพี่น้องต้นนี้ ต้นนี้สวยงามจะเอาสองร้อยโลก็ ดอกบานสวยงามพี่น้อง ก็ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งพี่น้องแคลเซียมโบรอนเลยพี่น้องเตรียมไว้เลย อยากให้ดีเอาใส่ยี่ห้อนูริตเลยพี่น้องนูริตของเกียรติไตบ่ได้โฆษณาเพิ่นเพราะว่ามันมีน้ำตาลทางด่วนพร้อมเพิ่นใส่แคลเซียมโบรอนพร้อม เพราะว่าใส่แคลเซียมโบรอนตัวน้ำที่ใส่อะไรก็บ่ดีพี่น้องเพิ่นสิบวกน้ำตาลทางด่วนมาพร้อมใส่แล้วก็สิสวยงาม แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศก็ตอนนี้ไปก็ให้น้ำสม่ำเสมอพี่น้องดอกบานสวยงามครับผม เกษตรหมูพอเพียง